บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ การที่เรา มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อย่าเพียงมีศรัทธาอยู่ในใจ และที่ริมฝีปากเพียงอย่างเดียว เพราะว่ามีพี่น้องของเราบางกลุ่ม ที่เข้าใจผิดอย่างมหันต์ ผมได้มีโอกาส ไปพบปะพี่น้องที่ต่างจังหวัดนะหลายจังหวัด โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางลงไปยังจังหวัดภาคใต้เกือบทุกอาทิตย์ ไปพบพี่น้องอยู่กลุ่มหนึ่ง เขาถามคือนั่งถกเถียงกันนะ แล้วก็ถาม อยู่คำถามหนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามที่อันตรายอย่างยิ่ง ถ้าหากว่า ไม่เข้าใจ เขาบอกกันว่า ฉันเนี่ย มีอีหม่านที่เข้าถึงแล้ว ปฏิบัติอามันซอและห์มาจนกระทั่งอีหม่านเนี่ยเข้าถึงแล้ว อันนี้ในแนวความคิดของเขาในแนวการเชื่อถือของเขานะ เขาบอกว่าต่อไปนี้ฉันก็ไม่ต้องทำอิบาดะห์ก็ได้ เพราะอีหม่านเนี่ยมันเข้าถึงสถิตในหัวใจอย่างแน่วแน่แล้วไม่มีวันที่จะถอดความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮ์ออกไปจากหัวใจอีกต่อไปได้แล้ว จึงไม่ต้องทำอิบาดะห์ก็อีหม่านมั่นคงอยู่แล้ว ไม่ต้องละหมาดก็ได้ ไม่ต้องถือศีลอดก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เพราะว่าอีหม่านความเชื่อมั่นศรัทธาอันแท้จริง หรือศรัทธาอันแกร่งกล้าเนี่ยมันอยู่ในหัวใจสถิตมั่นตรงนี้แล้วมันจะไม่หลุดไปไหนแล้ว เขาก็เลยบอกว่า ฉันเองก็ไม่ต้องทำอิบาดะห์อีกต่อไปแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ ฉันได้ร่ำเรียนมาแบบนี้ ส่วนคนที่ต้องทำอิบาดะห์ ต้องละหมาด นะต้องทำในสิ่งต่างๆที่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอีหม่านของเขายังเข้าไม่ถึง อีหม่านของเขายังเข้าไม่ถึง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ ตรงนี้เป็นความเข้าใจเป็นหลักยึดมั่นที่ผิดอย่างมหันต์ เป็นหลักยึดมั่นที่ ทรยศต่อสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา เพราะหลักยึดมั่นตรงนี้เป็นการปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง เป็นวิถีชีวิตที่ไม่ใช่วิถีชีวิต ของการเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่า เมื่อเราไปศึกษาดูการปฏิบัติของท่านนบี เราท่านทั้งหลายจะได้รับคำตอบนะครับว่าการมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ กับการปฏิบัติความดีเนี่ยเป็นของคู่กัน สองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชี้ชัดถึงการมีศรัทธามั่น หรืออีหม่านที่มั่นคงของแต่ละคน ศรัทธาอยู่ในใจ เปล่งออกมาทางวาจา แล้วก็จะต้องสนองตอบการปฏิบัติต่างๆทั้งหมด ที่เป็นอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์และถูกต้อง จะต้องมีสองสิ่งนี้อยู่ในตัวของเขา ศรัทธามั่นในหัวใจเปล่งวาจาออกมาแล้วก็จะต้อง น้อมรับ สนองตอบศรัทธาตรงนี้ด้วยการปฏิบัติคุณงามความดีที่เราเรียกว่าอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว บุคคลที่กล่าวว่าฉันมีอีมาน อีมานของฉันมันเข้าถึงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรอะไรอีกไม่ต้องไปละหมาดอีกแล้วไม่ต้องไปถือศีลอดไม่ต้อง อะไรล่ะซิกรุลลอฮ์ไม่ต้องอ่านกุรอานไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอีมานมันสถิตมั่นแล้วมันไปไหนแล้ว คนที่เข้าใจแบบนี้ เป็นการเข้าใจที่หลงผิด หลงออกไปจากทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะ เราท่านทั้งหลายสามารถที่จะไปตรวจสอบ <coughs> ดูในหะดีษต่างๆทั้งหมด <coughs> เข้าไปตรวจสอบดู ในชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านนบีเนี่ย การปฏิบัติของท่าน พอแล้วหรือเพียงแต่การปฏิญาณตนเชื่อมั่นสถิตมั่นในอีหม่านในหัวใจอย่างเดียวเพียงเท่านั้นกันนั้นหรือ การปฏิบัติของท่านรอซูลอยู่ในลักษณะเช่นนี้กันนั้นหรือ และนบีก็ไม่ต้องละหมาดนบีก็ไม่ต้องถือศีลอด <coughs> นบีก็ ไม่ต้อง ทำการซิกรุลลอฮ์ไม่ต้องอ่านกุรอานไม่ต้องอะไรต่างๆทั้งหมดเลยกระนั้นหรือ พี่น้องครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือไม่ใช่เลย ท่านนบีนั้นมีอีหม่านที่มั่นคงสถิตมั่นในหัวใจเปล่งวาจาออกมาทุกวันว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เปล่งวาจาออกมาอย่างน้อยๆเนี่ยหลังจากอาซานจบเรียบร้อยแล้วก็มีการปฏิญาณตนตรงนี้ ในขณะที่มีการอาซานมุอัซซินบอกว่าอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์หลังจากนั้นมุอัซซินก็กล่าวอีกกล่าวตรงเนี้ยสองครั้งกล่าวอีกสองครั้งว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดคือศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ กล่าวปฏิญาณตนแบบนี้โดยตลอด พอกล่าวออกมาทางปาก ใจมีความสถิตมั่นในการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นนบีทำอะไรพี่น้อง อาซานเสร็จเรียบร้อยแล้วนบีไปนำละหมาดนบีละหมาดในยามค่ำคืนจนกระทั่งบางคืนเนี่ย ท่านหญิงอาอิชาบอกว่าท่านนบีละหมาดนานมาก จนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเท้าบวม ท่านหญิงอาอิชะ รอฎิยัลลอฮุอันฮา สงสารท่านนบี แล้วก็กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า นี่ท่านรอซูลท่านนบี อัลลอฮ์เนี่ยโปรดปรานให้แก่ท่านนบีเนี่ย เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้มลทิน ไม่มีบาปอีกต่อไป ทำไมท่านนบีจึงต้องทุ่มเททำอิบาดะห์มากมายถึงปานนี้ จนกระทั่งเท้าบวมยืนอย่างเดียวเนี่ยยืนละหมาดจนเท้าบวม ทำไมท่านนบีจึงต้องทำแบบนี้ ท่านนบีบอกเป็นประโยคเดียวนะครับเป็นประโยคที่ชัดเจนมากแล้วก็ท่านหญิงไอชาก็ ไม่โต้ตอบอะไรอีกเลย อัฟลาอากูโน อับดันชะกูรอ จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ก็อันเนื่องมาจาก เหตุที่อัลลอฮ์ได้ให้ความโปรดปรานแก่ท่านนบี ไม่มีความมลทินอะไรอีกแล้วไม่มีความบาปอะไรอีกแล้ว ท่านนบีนั้นชีวิตของท่านทั้งชีวิตบริสุทธิ์ไร้มลทิน แล้วจะไม่ให้ท่านนบีเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ นี่คือคำตอบที่ท่านนบีตอบกับท่านหญิงไอชะห์ ท่านนบีทำทุกอย่าง แม้ว่าอีมานเนี่ยแน่นอนอีมานของท่านนบีกับของเราเนี่ยมันคนละเรื่องพี่น้อง มันสถิตมั่นมันหนักแน่นมันเหนียวแน่นมันผูกพันอย่างแน่นแฟ้น ระหว่างอีมานของท่านนบีที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นแฟ้นกว่าเราเนี่ยหลายล้านเท่า เทียบกันไม่ได้เลย แต่กระนั้นก็ตาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านยังละหมาดไปจนกระทั่งวันตาย ท่านยังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนท่านยังเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ท่านยังอ่านกุรอานในช่วงกลางคืนของเดือนรอมฎอนทุกคืนที่หะดีษบอกว่าญิบรีลมาหาท่านนบีทุกคืนในเดือนรอมฎอน มาทวนอัลกุรอานกัน ท่านนบียังมีขอดุอาท่านนบียังมีซิกรุลลอฮ์ท่านนบียังมีการบริจาคทานท่านนบียังมีการเยี่ยมเยียน ปฏิบัติอามันซอและห์ที่เป็นอิบาดะห์ที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวาระ ท่านนบีละหมาดไปจนกระทั่งวันตาย ถ้าท่านนบี อ้างว่าอีหม่านของฉันมั่นคงแล้วนะ อีหม่านของฉันถึงแล้วนะต่อไปนี้ฉันไม่ต้องละหมาดอีกแล้วต่อไปนี้ฉันไม่ต้องถือศีลอดอีกแล้ว ท่านนบีจะอ้างอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับมันก็ต้องมีหะดีษ ที่รายงานอย่างชัดเจนมาถึงพวกเราอย่างแน่นอน แสดงว่าคนที่อ้างว่าอีหม่านของฉันเข้าถึงแล้วต่อไปนี้ฉันไม่ต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อีกแล้วส่วนคนที่ต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เรื่อยไปอีกน่ะแสดงว่าอีหม่านของเขายังเข้าไม่ถึง คนคนนี้กำลังกล่าวหาว่าท่านนบีนั้นมีอีหม่านอ่อนแอกว่าเขา มีอีหม่านที่ละหลวมกว่าเขา ที่มันยังไม่หนักแน่นพอยังไม่เข้าถึงพอนบีจึงต้องละหมาดไปจนกระทั่งวันตายนบีจึงต้องถือศีลอดไปจนกระทั่งวันตาย อัลลอฮ์พี่น้องอันนี้เป็นแนวคิดหรือเป็นอะกีดะห์ที่หลงทางสุดๆเป็นอะกีดะห์ที่หลงทางมากพี่น้อง เป็นอะกีดะห์ที่มันเป็นแนวความคิดของชัยฏอนชัดๆที่จะมาหลอกล่อให้พี่น้องมุสลิมของเรา นะทำอิบาดะห์ทุ่มเททำไปมากๆพอถึงขั้นแล้วอีหม่านเข้าถึงแล้วไม่ต้องละหมาดอีกต่อไป ไม่ต้องถือศีลอดอีกต่อไป นั่นแหละมันเป็นหลักหรือเป็นแนวแผนลวงของชัยฏอนที่สามารถทำให้คนกลุ่มหนึ่ง จำนวนมากทีเดียว นะครับที่เป็นพวกซูฟีตาริกัตเนี่ย ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยหลงทาง จนกระทั่ง ครูของเขาบางคน นะครับ ถึงขั้นว่าต่อไปนี้ไม่ต้องละหมาดอีกแล้ว อีหม่านมันฝังแน่นแล้วเข้าถึงซึ่งอีหม่านแล้วไม่ต้องถือศีลอดอีกต่อไปแล้วไม่ต้องไปทำฮัจญ์ไม่ต้องไปทำอุมเราะห์ไม่ต้องซิกรุลลอฮ์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะอีหม่านมันเข้าถึงแล้วอย่างนี้เป็นทางที่หลงผิด เป็นทางที่จะนำคนที่ปฏิบัติแบบนี้นะไปสู่ความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้ที่จริงแล้วพี่น้องครับ ขอเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่า หนทางที่กำลังนึกคิดกันอยู่แบบนี้ ที่บอกว่าอีมานเข้าถึงแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องทำอิบาดะห์อีกต่อไปแล้วเป็นเรื่องที่ผิด เป็นเรื่องที่หลงผิดเป็นเรื่องที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ที่อยู่ในอัลกุรอาน เป็นสิ่งที่ปฏิเสธบัญญัติ ของอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุรอานบอกเราชัดเจนในซูเราะห์อัลกะฮฟี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อินนัลลซีนาอามานูวะอามิลุสซอลิฮาต แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์และประกอบคุณงามความดี คุณงามความดีตรงนี้ที่เราเรียกว่าอิบาดะห์ ศาสนกิจที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีมานต่ออัลลอฮ์แล้วก็ประกอบคุณงามความดี คนชนิดนี้แหละอินนาลานูดีอูอัจรมันอัฮซะนะอามาลา แท้จริงเรา จะเป็นผู้ที่ไม่ทำให้ บกพร่องเลย ไม่ทำให้ลดหย่อนเลยสำหรับรางวัลของคนที่ทำดีแบบนี้ ที่จะเรียกว่าเป็นคนดีต่ออัลลอฮ์ ที่จะเรียกว่าเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงก็คือมีสองอย่างคู่กันพี่น้องจำเอาไว้ อามานู ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์วะอามิลุสซอลิฮาตและก็ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี มนุษย์ต้องทำอย่างนี้ บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริงต้องทำอย่างนี้และเดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็ระบาดและความคิดตรงเนี้ยค่อยๆระบาดไปถึงคนในแวดวงสังคมมุสลิมระดับไฮโซทั้งหลาย อีมานอยู่ที่ใจ ใจอีมานต่ออัลลอฮ์เชื่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าเชื่อว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์เชื่อมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เชื่ออย่างนี้เนี่ยมันก็พอเพียงแล้วที่จะไปสวรรค์ เรื่องละมุงละหมาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวอัลลอฮ์อภัยโทษเองแหละขอให้เราเชื่ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอย่างเดียวพอแล้ว ความคิดแบบนี้ เริ่มระบาดออกไปในสังคมของหมู่ไฮโซทั้งหลาย ที่คิดทำอะไรอะไรในลักษณะที่ละหลวม นี่คือแผนร้ายของชัยฏอนพี่น้อง ต้องกลับมาสู่ ความคิดหรือหลักอะกีดะห์ที่มั่นคงที่มันถูกต้อง หลักยึดมั่นหลักปฏิบัติที่มั่นคงของเราก็คือมีอีหม่านศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์แล้วสถิตอยู่ในหัวใจแล้ว มันก็จะต้องเปล่งออกมาทางวาจาปฏิญาณออกมาทางคำพูดหลังจากนั้นก็ลงสู่การปฏิบัติไปตามบัญญัติหรือกฎระเบียบที่อยู่ในกุรอานและหะดีษ นี่คือชีวิตที่แท้จริงที่ถูกต้องที่สุด ในการเป็นผู้ภักดีในการเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าอื่นไปจากนี้แล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นแนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้น มุสลิมะ มุสลิมีน ที่อยู่ในแวดวงของไฮโซทั้งหลาย โปรดเข้าใจไว้เสียใหม่นะครับว่า อีมานที่มั่นคงที่ถูกต้องอย่างแท้จริง มันต้องมีความประพฤติหรือการงานที่เรียกว่าอามาลุนซอลิฮุนอามันซอและห์ เป็นการงานที่เรียกว่าเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เอาแต่คิดอย่างเดียวเอาแต่เกิดความรู้สึกอย่างเดียวตรงนี้ไม่ใช่การเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์